ไปดูที่ลพบุรีกันหน่อยค่ะ หลายคนตั้งคำถามมาว่าหลังจากที่เก็บลิงไปแล้วลพบุรีเป็นอย่างไร มันจะไม่เหมือนเดิมอีกไหม มันไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ากลุ่มคนรักศิลปะเขาสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้านการท่องเที่ยว คือทำเป็น street art เลยค่ะ บนพื้นถนนเลย ซึ่งใครที่ไปเที่ยวมาเขาบอกว่าสวยมาก นี่แหละแลนด์มาร์คที่จะทำให้เป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ ไปกันที่ลพบุรีค่ะ กลุ่มคนรักศิลปะเขาร่วมสร้างแลนด์มาร์คใหม่นะคะ จัดงาน MOS Thailand หรือว่า Meeting of Style Thailand เป็นงานที่กลุ่มคนไทยและชาวต่างชาติหมุนเวียนกันไปจัดกิจกรรมทั่วประเทศรวมไปถึงในต่างประเทศด้วยเช่นกัน ปีนี้เขาเลือกจัดที่ประเทศไทยและเลือกจัดที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ภายใต้กิจกรรมคือ Street Art Lopburi เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดีๆนะคะ เพื่อเป็นการสร้างแลนด์มาร์คด้านการท่องเที่ยวเชิงศิลปะมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาติ มาร่วมกันสร้างผลงานศิลปะในสไตล์ของตนเองค่ะ ในเรื่องของการใช้สีสัน ใช้ฟอนต์ต่างๆนะคะ และก็มีการ paint ด้วยอย่างที่เห็นนะคะเป็นการสร้างสรรค์รูปแบบลวดลายศิลปะบอกเล่าเรื่องราวของเมืองลพบุรี และกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมาผ่านการพ่นสีสเปรย์ลงบนกำแพงที่มันมีความหลากหลาย โดยใช้สีสเปรย์ที่มีคุณภาพดีคือมันจะมีความคงทนค่ะ และมันก็มีสีสันที่สวยงาม ในการสร้างงานศิลปะบนกำแพง ต้องบอกว่างานแบบนี้เขาจัดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะคะ โดยจะมีปฏิทินว่าในแต่ละสัปดาห์เขาจะไปจัดที่ประเทศอะไรบ้าง ซึ่งจะเป็นงานรวมตัวชาวต่างชาติและคนในประเทศที่เขาเน้นสร้างผลงานบนกำแพง จะได้เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรมต่างๆ รวมไปถึงงานศิลปะของแต่ละบุคคล ปีนี้เป็นงานที่ทางทีมงานผู้จัดเนี่ยเขาเลือกมาจัดที่ประเทศไทยและเลือกจัดที่จังหวัดลพบุรี เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปีของกลุ่มคนลพบุรี ในรูปแบบของ Street Art Lopburi ค่ะ บริเวณโรงหนังเก่า โรงภาพยนตร์มาลัยลาม่าที่มีความสูงเท่ากับตึก 4 ชั้น ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจุดนี้เป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าลิงลพบุรีค่ะ นอกจากนี้ยังมีการสร้างสรรค์ผลงานบางส่วนในโซนตึกแถวชโยวานิชโซนตึกโรงรับจำนำแล้วก็ธนาคารออมสินด้วย รวมไปถึงอีกหลาย ๆ จุดเลยที่อยู่รอบตัวเมือง ที่เจ้าของอาคารเขาอนุญาตให้ได้ไปรังสรรค์ศิลปะแบบนี้นะคะ กิจกรรมนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดีๆ ที่มีการแต่งแต้มสีสันให้กับตัวเมืองลพบุรี หลังจากที่ทางเทศบาลเมืองลพบุรีเนี่ยเขามีการควบคุมประชากรลิง คือเขาย้ายลิงพวกนี้ไปไว้ในที่ที่ควรอยู่ที่ที่ถูกต้อง คือพอย้ายออกไปแล้วเนี่ยหลายคนกลัวว่าจะเงียบเหงา นี่เริ่มต้นก็มีงานศิลปะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเพ้นท์บนตามสี่แยกต่างๆ อันนั้นก็ว่าสวยแล้ว พอเพิ่มงานศิลปะแบบนี้เข้าไป หลายคนที่รักศิลปะบอกว่านี่แหละใช่เลย ส่วนใครที่ชอบการถ่ายรูปเช็คอิน แนะนำเลยค่ะลพบุรีตอนนี้สวยงามแล้วก็เต็มไปด้วยศิลปะจริงๆ ไปเช็คอินกันได้เลยค่ะ
เนี่ยเขาก็จะเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งเขาจะมีเรื่องของสีในการ support ให้กับศิลปินครับแต่ศิลปินเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือบินกันมาเองครับออกค่าใช้จ่ายที่พักอาหารการกินต่างๆ คือเขาก็มีใจที่จะมาช่วยบ้านเราในลพบุรีจริงๆครับในการทำงานครั้งนี้
ทำไมถึงเลือกที่ลพบุรีครับปีนี้
ปีนี้จริงๆ ก็เลือกลพบุรีเพราะว่า location ครับผมเรื่องของสถานที่หรือเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าจุดใจกลางเมืองที่มันมีความน่าสนใจ ใกล้กับโบราณสถานใกล้กับสิ่งสำคัญในการท่องเที่ยวแล้วมันง่ายต่อการที่เรานั่งรถไฟจากกรุงเทพมาแค่2ชั่วโมงเนี่ยนอกจากเรามาชมโบราณสถานแล้วเนี่ยเราก็พยายามมาดู งานศิลปะ หรือว่าเราพยายามสร้างสิ่งใหม่ในบริบทเดิมคือลพบุรีอะมีอะไรที่มันหลากหลายอยู่แล้วครับแต่อันเนี้ยเป็นการช่วยเสริมในการที่คุณมาแค่ปราสาทยอดแล้วเนี่ยแต่รอบเนี้ยคุณมาคุณจะได้จุดถ่ายรูปใหม่ๆ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ครับผม
แนะนำเลยอีกหนึ่งจังหวัดที่คนไทยควรไป
ค่ะ
เพราะว่าชาวต่างชาติตอนนี้ปักหมุดไปเที่ยวลพบุรีกันเยอะเลยค่ะ